สวัสดีจ้าสวัสดีนะจ๊ะ
สวัสดีจ้า
วันนี้ วันนี้ค่ะเราพบกับจ้ากุ๊กไก่ Channel ด้วยค่ะซึ่งวันนี้ค่ะเรามาร้านโชว์ขายรองเท้าปลอมปลอม
รองเท้าใหม่ๆนะวันนี้มีรหัสด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะซึ่งเรามาร้านของขายรองเท้าแบบปลอมๆนะเพราะว่าช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีแล้วเราไม่มีอะไรทำ ตอนดึกๆแบบนี้ดูสิจ๊ะ
อ่าขาย
เนี่ยดูดึกๆไหม
เอาขายได้จ้ะแม่คะ
อ่าแม่ค้าก็จะขายอะไรรู้ไหมจ๊ะ
นี่อ่ะคู่แรกดีด็อกเลยดีด็อกนะคะไม่ใช่ค่ะ
อะ ไม่เอาอ่ะขอเอาเป็นคู่หางคู่เอาวัยรุ่นวัยรุ่นก่อนนะคะแล้วก็จะลงรองเท้าเด็กๆแล้วก็แบบเอิมอายุไม่ถึงยี่สิบก่อน เอาเป็น
อ่ะไม่เอารองเท้านี้ก่อนไหมก็ได้ก็ได้
ไม่งั้นเดี๋ยวเอารองเท้าแบบวัยรุ่นแล้วก็ อายุแบบไม่ถึงอะไรนะไม่ถึงยี่สิบอ่ะ
รองเท้าคู่นี้นะคะไซส์สามสี่ค่ะ
วัยหนุ่ม ใช่ค่ะอันนี้กำลังเป็นวัยสาวนะ
สามสี่ค่ะ สามสาม
เดี๋ยวเรามาเล่นจากรองเท้าวัยหนุ่มแล้วก็วัยสาวๆนะคะจะใกล้สาวๆ
นี่นะ รหัสดีด็อกเห็นไหมจ๊ะรหัสดีด็อกเอสามศูนย์
ถ้าใครยังไม่เห็นบ่อยนะ นี่ A A สามศูนย์นี่จ้ะถ้าหากเยอะ A สามศูนย์นะ
เอสามศูนย์
อุ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ได้
อ่ะผิดด้านจ้า
โอเค แม่ค้าสั่งซื้อดังคะอ่าค่ะอันนี้ให้คือไม่ใช่
วันนี้จะไปแบบเร็วๆเลย
อ่าแล้วนะคะอันนี้คู่นี้ไปก่อนค่ะเป็นแพ็คของเนาะ แล้วก็เป็นอ่า เป็นเขาที่มันมีเสียงว่ากรอบกรอบ นะคะนี่สิ
ฟังเสียงฟังเสียง พอแล้วอย่าทำแรงเดี๋ยวลูกค้าไม่ ซี เอฟ ซี เอฟ กันมารัวๆ
ค่ะถ้าใครอยากได้ถ้าใครนะคะชอบนะคะคู่ไหนก็บอกเลยนะว่าเออะไรมา คู่นี้อ่ะอย่าเอาดีร้อยเลยนะดีรหัส รหัส A สามสิบแปดค่ะรหัส A สามสิบแปดนะ รหัส A สามสิบแปดซึ่งไม่ใช่นะคอมเมนต์ค่ะคอมเมนต์ค่ะถ้าคอมเมนต์ใครคะมาก่อนก็อาจจะได้ก่อนไงเนาะ ถ้าคอมเมนต์ใครคะมาก่อนก็อาจจะได้นะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้นะแต่ถ้ามันไม่มีคอมเมนต์ก็ไม่เป็นไรนะคะแต่ว่าถ้ามีคอมเมนต์ได้เออเดี๋ยวน้องเออเดี๋ยวเออคุณคอมเมนต์ได้นะเดี๋ยวน้องกุ๊กไก่จะกดเข้าไปดูเนาะ อ่าน้องกุ๊กไก่จะกดเข้าไปดูแล้วก็กดเข้าไปคอมเมนต์นะคอมเมนต์เป็นเออเยี่ยมอ่ะ รหัสดีแล้ว A สามสิบแปดค่ะอ่านคู่ต่อไปนะ คู่ต่อไปค่ะ ต่อไปเป็นวัยรุ่นนิดนิดนะคะ
อันนี้นะคะเป็นลายน้ำโพนี่นะคะสวยๆงามๆสำหรับเด็กๆเลยนะคะไซส์ไซส์สามสี่สามสามสามสี่
เดี๋ยว A สิบเจ็ดค่ะ A สิบเจ็ดอ๋อไม่ใช่ค่ะ A เจ็ดสิบค่ะ A เจ็ดสิบเนาะ A เจ็ดสิบ
วันนี้มีแต่คู่สวยๆงามๆ
A เจ็ดสิบนะคะ A เจ็ดสิบเนาะ ค่ะ
เอเจ็ดศูนย์นะ
เอ่อ A เจ็ดสิบนะ A เจ็ดสิบเนาะ อ่ะเดี๋ยวไปคู่ต่อไปนะคะเดี๋ยวเราไปคู่ต่อไปนะ
คู่ละแปดสิบบาท
วันนี้ขายราคาแค่แปดสิบบาทเหมือนเดิมนะคะกลับไปเป็นวัยรุ่นวัยรุ่นหน่อย นี่จะเป็นราคานี้เป็นราคาของพี่กวางนะคะคู่ดีไซน์สวยมาก รหัสอะไรนะรหัส A รหัส A สิบเอ็ดค่ะรหัส A สิบเอ็ด
วันนี้ไม่มีเพลงมาเปิดให้นะคะเนื่องจากโทรศัพท์แม่ค้าแบตหมด
รหัส A สิบเจ็ดเออไม่ใช่ A เก้าสิบเอ็ดนะคะ A เก้าสิบเอ็ดนะอ่ะไปคู่ต่อไปเลยนะจ๊ะ
เพราะว่าไหนจะต้องตอบแชทอีก
ไปคู่ต่อ ไม่เป็นค่ะเข้ามาคอมเมนต์ได้ทุกคนคอมเมนต์ไม่นะถ้าใครคอมเมนต์ได้ทุกคนจะเข้าไปคำว่าหน้ายิ้มแล้วก็เป็น รูปเออเยี่ยมนะคะ ก็ไป
อ่าใครอยากฟังดนตรีคะ
ดูค่ะ
มา
จะมันสักหนึ่งเพลงค่ะ อ่ะคู่ต่อไปนะจ๊ะคู่ต่อไปเว้ย
โอเคค่ะพี่ลำพรค่ะ
ยังค่ะ
โทรหาเอาเลยคนทอง
ยังไม่ได้บอกเลยค่ะว่ารหัสดีด็อกอะไร
อันนี้เป็นลีล่า ใช่ปะ
รหัสดีด็อก
เอแปดเจ็ด
ไม่ใช่ค่ะ
ดีแปดเจ็ด
ดี แปดเจ็ดนะจ๊ะรหัส ดี แปดเจ็ดนะจ๊ะรหัส
ดีแปดเจ็ด
รหัส ดี แปดเจ็ด
รหัสเอ พี่นภาสุวรรณค่ะ ใครได้นะคะขอเลย
ค่ะไม่ใช่เลยค่ะไม่มีใครชื่อว่าอะไรเลย คู่ต่อไป คุณพ่อเราค่ะ รหัสดีด็อกอะไรเนี่ยนี่นะคะรหัส รหัส A
ดีสองสองเอสองสอง
สองสองค่ะ A สองสองนะคะรหัส A สองสอง นะคะรหัส A สองสอง